วันนี้เราจะมาเล่นเกมทดสอบความฉลาดของคนในบ้าน
ไอคิวโค้กดีสี่รอบอ่ะ
ขอถามสามรอบพอ
บอกแล้วเรื่องการแข่งขันเนี่ยไม่เป็นรองใครแน่นอน
หมีมา
ไอ้นี่ถ้าผมรู้ผมตอบได้เลยป่ะหรือว่า
ได้เลย
ได้เลยพี่ได้ไดโนเสาร์อีกแล้วอ่ะ โอ้
ตอบเลยนะ
ตอบว่า
เอ้ย
ใช่ใช่ค่าปะ
ตอบแล้ว
ตัวบอกเอฟ ไม่ตัวฮิตัวบอกเอฟวะยังไม่มีช้างอย่างเดียวแล้ว
เดี๋ยวมันก็รู้เดี๋ยวมันก็รู้เดี๋ยวมันก็รู้
เอ็งไม่เฉลยให้หลานเลยใบ
หลานไม่รู้
เอ๊ะ เอ๊ะ
นะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง iBank Diary ครับและวันนี้เราจะมาเล่นเกมทดสอบความฉลาดของคนในบ้านไปดูกติกากันครับผม
กติกา จับการ์ดคนละหนึ่งใบให้กับคนอื่น แล้วเริ่มคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่บนหัวของตัวเอง หากตอบถูกจะไม่โดนทำโทษ แต่หากตอบผิดมีบทลงโทษสุดโหดรออยู่ ไปเล่นกันเลย
อืม
โอ้ยโคตรเก่งเลยอ่ะโคตรกดดันเลยอ่ะ
เอาพี่แบงค์แล้วถ้าสมมติว่าทายผิดแล้วลงโทษแล้วแล้วจบเกมเลยหรือว่าไอคนที่โดนลงโทษแล้วต้องนั่งทายต่อจนกว่าจะ
ต้อง
ไม่
ถูก
ทายจนกว่าจะ
ต้องใส่เอ
โอเคมา
ถูก เพราะฉะนั้นคุณจะได้รู้เลยว่าวันนี้ใครฉลาดที่สุดหรือโง่ที่สุดในบ้านขิงหน่อยขิงหน่อยคิดว่าไงโค้ก
อ
โจ๊ก
คนละที
ไอคิวโค้กดีหาคำตอบเอาแค่สี่รอบอะได้เลย
เอ้ยขนลุกเลยอ่ะ
เออเอ๊ะ
ขอถามสามรอบพอ
ได้คำตอบเลย
จะกินมะระให้ดูเลย
เว้ย
เรื่องการแข่งขันเนี่ยไม่เป็นรองใครแน่นอนไม่เคยยอมแพ้ใครแน่นอน
เอ้ยมาแล้ว
อ้ายอย่าอย่าเล่นด้วย
ร้องไห้หรือเปล่า
อ่ะโอเคไม่ไม่โอเค
มานั่งหัวโต๊ะเลยมาใครแพ้โดนทำโทษหมดนะโอเคแต่มันจะเจ็บหัวมันติดผมไง
โอ้ยไม่คน
โอ๊ ย คนนี้อยากเล่นด้วยเลยใครร้องไห้นี่ออกไปจากเกมเลยนะคะ
ออกไปเลยนะคะไปอยู่กับนะคุณเลยนะคะหยิบให้มาอย่าเปิดนะใส่เลยอย่าให้นะโคเห็นคนเดียวคนอื่นเห็นได้
ยากอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหนิลาก็ยาก
ไหนดูสิ
โอ้ยเอ๊
ไหนเลยพี่แบงค์
มา
ง่ายมากเลย
เหรออันนี้อะไรฮะ
หัวเราะเขา
อ่าเดี๋ยวพี่เลือกให้อายนะนี่ครบแล้วหาให้คนดูดู
แพ้คิดว่าของใครยาก
อีว่าขอยโค้งยากสุดเอ้ยคือของใคร
เพราะว่านิลา
เราจะมาเริ่มเกมนี้ให้คนที่อายุน้อยที่สุดเป็นคนถามก่อนแล้วก็วนไปทางซ้ายเริ่มจากนิลาก่อนเลยถามทุกคนเลยว่าบนหัวหนูอะ
เพราะฉะนั้น
ใช่ของใช้ไหม
ใช่ค่ะเออเออ
ใช่ก็ได้ไม่ใช่ก็ได้อะ
กินได้ไหมถามก่อนเลยกินได้ไหม
กินได้บ้างกินไม่ได้บ้าง
ทุกคนที่พูดต้องพูดความจริงเท่านั้นนะครับอ่ะตาคุณละฮะคุณณพัชริน
อืม
ของไอซ์นี่คือมีชีวิตไหม
มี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 
มีมีมี
ของพี่เป็นสัตว์หรือสิ่งของ
เออ
เป็นสัตว์
เป็นสัตว์
เออเป็น
เป็นสัตว์นะ
สัตว์
อ่า
เอาโค้กนี่เป็นสัตว์หรือสิ่งของ
สิ่งของ
เออเพราะเป็นสิ่งของ
ของกินไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
กินได้ไหม
ก็ถามไปแล้วไง
ไอ้นี่พอกับหลานเลย
อ๋อเหรอ
เออถามอันแรกเลย
ทุกคนเห็นแววแล้วนะฮะ
เป็นสัตว์หรือเป็นสิ่งของ
อุ้ย
คลุมเครือไหม
คลุมเครือคลุมเครือ
ไอ้นี่ถ้าผมรู้ผมตอบได้เลยป่ะหรือว่า
ได้เลย
ได้เลย
อ่ะตอบเลยป่ะตอบเลยป่ะ
ยัง ยัง
ตอบเลยป่ะ
สักรอบ
ลองดูลองตอบดู
ไม่เอาไม่เอา
ถ้าเป็นสัตว์เป็นสัตว์บกหรือว่าสัตว์น้ำ
สัตว์บก
แล้วมันเป็นสัตว์ที่มีปีกหรือว่าเดินบนพื้น
เดี๋ยวมันพื้น
โดนบนพื้นพี่
เดี๋ยวบนพื้น
อ่า
เฮ้ย
ในบ้านหรือนอกบ้าน
นอก
นอกบ้านอ่ะโอเค
นอกบ้านเขาใช้นอกบ้านอ่า
โอเค นิลาคือคนที่ช่วยโค้ชที่สุด
นิลาช่วยทุกคนนิลาเป็นเด็กดี
นิลาเก่งมากช่วยเหลือทุกคน
เป็นสิ่งของไง แล้วก็เป็นของใช้ไหมหนูจะใช่ไง นี่ทุกคนรู้ไหมมันคืออะไรเนี่ย
เปลี่ยนของนิลาใหม่ได้ไหมเล่นใหม่ได้ของนิลา
ได้ได้อ่าอ่าอ่าทุกคนขออนุญาตเปลี่ยนให้นิลา
ของนิลายากมาก
พอเปลี่ยนให้อันนี้ง่าย
โอ้
โอเค
ยากที่สุดในโลกเลย
อันนี้ง่ายแล้ว
อันนี้ยากกว่าเลย
ไอ้โค
อ่ะหนูถามหนูถามเลย
สิ่งของหรือสัตว์
สิ่งของ
สิ่งของสิ่งของ
ในร้านสรรพสินค้าเงี้ย มีขายไหม
มี
โอ้เยอะเลย
ทุกที่เลย
ของไอนี่คือกินพืชหรือกินเนื้อ
กินพืช
กินพืชกินพืช เดินสองขาหรือสี่ขา
สองขา
แล้วแต่
อะไรโค้ก
แล้วแต่พี่
พ่อต้องเชื่อลูก ลูกบอกว่าสองก็คือสอง
ไอ้โค้กหลอกอีกแล้ว
ไม่หรอกเรานั่งได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ทิ่มตูดตาย
เอ
โอ้ยลาไปอีกแล้ว
มันใช่กล้องไหม
ไม่
ไม่ใช่ลูกนิลาคือตัวหยวนมากนะคะ
อ่าโอเค ตาเอครับ
ทำได้หลายเมนูไหมดูเริ่มมาเป็นอาหารแล้ว
ทำได้หลาย
เยอะมาก
เยอะเยอะเยอะ
เยอะมาก เอมันจะรู้แล้วอะ
ไม่ได้ตอบถูกทำไง
ก็ชนะไงก็รอดไง
ตอบ
อะไร
ตอบว่า
ตอบไข่
คือคิดว่าถูกไหม ไปเตรียมของมา อยากโดนอะไรระหว่างขมเปรี้ยว
เอามาเหอะผมโดนได้หมดอ่ะ
เอออ่ะ
ใช่ของ
เอ๊ะถอดมาดู ถูกหรือผิด
เย้
ไปแล้ว
ไอ้โค้ก
ตายกูตาย
ของไอนี่ชอบอยู่ในน้ำหรือว่าชอบอยู่บนบก
แล้วแต่แล้วแต่
อ๋อโอเคแล้วแต่เหรอ
แล้วแต่ด้วย
ของพี่กินพืชหรือกินสัตว์ทั่วไป
พืช
กินพืช
กินพืชพี่ ไม่กินเนื้อสัตว์แต่เรามากินเนื้อเขาได้
เอ๊ะ
เอ๊ะใบ้เหรอ
เฮ้ยเอ๊ะมึงมึง
เยอะโค้ก
แล้วกูล่ะ นี่อะไรก็ไม่รู้ด้วย พืชหรือเป็นของอ่ะ
เป็นของเป็นของ ก็พูดอยู่สิ่งของ
ของลูกอะค่ะของลูก
นั่งได้ไหม
นั่งก็ได้ยืนก็ได้
หนูทำบ่อยด้วย
อี
เอ็งไม่เฉลยให้หลานเลยใบ
หลานไม่รู้
รู้ยัง
อ่ะ
อะไร
ตอบเลยไหม
เก้าอี้
ไม่ใช่ค่ะมามะนาวมาให้นิล ลาเลย
เขาบีบให้อ้าปากมา
ไม่ชอบกินมะนาว
หยดเดียวหยดเดียว
หยดเดียวหยดเดียว
หยดเดียว เมื่อกี้ไม่ยังตกลงกันอยู่เลยว่าไม่ลอง
หยดเดียวหยดเดียว
หนูไม่อยากกินมะนาวหนูไม่ชอบกินมะนาวหนูกินมะม่วงเปรี้ยวได้ไหม
ไม่มีค่ะมีแค่นี้
ไม่มี
กัด
กัดหนึ่ง
ขม
คำหนึ่ง
คำ
ไหม
ไม่ขม
ไม่ขมไม่ขม
อร่อยไหม
เป็นไงรสชาติ
เงยหน้ามอง
ขมมากเลยอ่ะ
ขมเหรอ
ขมไหมก็ไม่เป็นมะระมันต้องขมสิ
เออ
เป็นยาลูก
ลูก
ของพี่ไอซ์เหรอ ขนาดของมันเนี่ยเท่านี้หรือเท่านี้หรือว่าเป็นสัตว์ที่กูกลัวว่าวะเนี่ย
อุ้มได้อ่ะ
ตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็ก
ตัวเท่าคน
แล้ว เออ
ใหญ่
โอ้คนเลยเหรอ
ก็ต้องคนเลย
ไม่เท่าคน
อ่ะรอบหน้ากูทายเลย
มันเป็นอย่างนี้วางแทงตูด
ไอ้โค
ไอ้โก้ยากอ่ะ
เป็นสิ่งของประดับบ้านนะ
ไม่ใช่เป็นของใช้
มัน
กินมะนาวทีนึงแล้วเปลี่ยนได้ไหม
เอาทรงเป็นไง ยาวหรือสั้นหรือเล็ก
ยาว
ยาว
ยาวแหละ
ยาวเรียว
ยาว
เออ
ยาวเรียว
ยาวเรียว
นี่เขาทำแบบนี้เหรอ
ค่อยตอบก็ได้นะหรือยังไงหรือจะตอบ
หายไปไง
ผิวเขาเนี่ยขรุขระหรือว่าเรียบ
มีขน
อี
เลยอ่ะมีขนอ่ะ
เรียบเลยเรียบเลย
เรียบ
เย้ จริงเหรอกูได้จริงเหรอ
ใช่อ่ะฮังโคก
รู้ด้วยว่าคิดถึงอะไร
ของพี่เป็น
ตอบ
หมีป่ะหมีป่ะ
ตอบแล้ว
เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย
พี่มั่นใจเลยแต่ตาหน้ากูตอบ
อ่ะรอบหน้ากูทายเลย
พี่แบงค์โดนไป
ขอเลือกให้เพราะหนูแพ้เหมือนพ่อ
อ่ะเลือกให้ อ่ะหนู
อ่า
หนู
เลือกเลย
แพ้แบบพ่อ
ให้พ่อทานอะไรคะ
มะนาว
พ่อบีบเลยนะโอเค
ไม่ใช่
นี่ฮะมะนาว
เหงาว่าเอาชนะเหรอเอาเดี๋ยวได้อีกเกมเอ๊ะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ้านเรามีไหม
มีปะวะมีมีมีมาใจ
มีมี
อ่ะ
ป่ะตอบดิ
กูไม่มั่นไง
อันนี้ลาละ
เดี๋ยวเราถาม
ใช่ของใช้ไหม
ของใช้ดิ
เป็นของ
ของใช้ค่ะ
ใช่
มันเป็นของใช้ของเล่นมันมีอะไรมั่งอ่ะ
ของพี่ไอซ์เนี่ยอยู่กับเป็นฝูงหรือว่าชอบอยู่โดด
เฮ้ย
โอ้ คำถามนี้ก็โอ้โหถ้าพูดไปนี่คือรู้เลยป่ะเนี่ยโกหก
ตัวอยู่หลายตัว
อยู่หลายตัวอ่ะของพี่อ่ะของพี่เคยมีหนังที่มันทำท่าทุบหน้าอกไงวะ
เฮ้ย
เออใช่ใช่
มีมีมี
กันใกล้ๆ
ถ้าเราไปโดนอันตรายไหม
ก็ถ้าไม่ระมัดระวังก็ต้องมีอ่ะ
แล้วแต่จังหวะว่ะโค้กไอ้โค้กน่าสงสารเหมือนกันนะ
ยากสุด แล้ว
ของเล่นแบบเล่นยังไง
ใช้มือใช้เท้าได้หมดอะ
ลื่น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 
อะไรอะ
ตอบเลยป่ะ
อ่ะตอบเลยเอาไหนเลือกเลยลูก
ไม้ไผ่ที่เดินอ่ะ
ไม่ใช่ อ้าวเลือกเลยเอาไหน
สงสารหลาน
ต้นมะขามที่หนูกิน
เอาพี่ไอ้อะ
กินแอปเปิ้ลเลยอ่ะ
ส่วนมากเนี่ยเขาจะเอามาเลี้ยงหรือว่าเห็นในตามทั่วไป
ได้
ไม่
ทั่วไปก็ทั่วไปก็ไม่ได้ก็จะมีเอามาเลี้ยงบ้างอ่ะ
ทั่วไป นะคะมันอยู่ที่เกาะ
มีมีแต่ส่วนน้อยส่วนน้อย
เกาะอะไรกูยังไม่รู้เลยของไอ้
ไม่มี เดินสองขาแล้วทำมือได้ป่ะ
ไม่รู้ว่า
ไม่รู้ไม่ใช่
อยากรู้ก็ตอบเลยตอบ
ใช่แล้ว
ทำมือได้ป่ะ
เลย
ทำพี่
ไม่ใช่
ไอ้โค้กอันนี้ดิ
ทำทำทำ
ทำ
อย่าบอกนะว่าพี่ได้ไดโนเสาร์อีกแล้วอะ อะไรวะ
อันนี้คือตรงตัวแล้วอ่ะ
ไอพี่ไม่น่ากลัวหรอไอตัวเนี้ยเมื่อไหร่จะถูก
ไม่ได้อย่าเพิ่ง
โอ้ อ่า
เออ มีอะไรบ้างของใช้อ่ะ
มันไม่ใช้แบบว่ากับพื้นหญ้าอะไร ตาหน้ารู้เลยรู้เลย
สามารถทำอะไรได้บ้าง
ไถ
เฮ้ยแล้วเขาไม่ไหน
แล้วต่อ
ตอบว่าตอบอีกแล้วเหรอ
นิลาตอบถูกแล้ว
ที่ขาของพี่คุณน่ะ
อ้าวอยู่ไหนอยู่ไหนเอามา
กว่านิลาจะตอบถูกว่ากินมะระจนหมดชิ้น
กินเก่งแล้วตัวสีน้ำตาลหรือไม่
เฮ้ย
ใช่
ของผมมีหางไหม
มีสิ
ตอบเลยได้ไหม
ได้
จิงโจ้ไหม
ไม่ตอบหมีแพนด้า
ตอบไดโนเสาร์แล้วถูกถูก
ถูกไหม ถูกแล้วเออโอ้ยหนู
ชาวสวนใช้ไหม
ใช้
ตอบเลยนะ
ตอบว่า
ใช่ใช้ค่าปะ
ใช่เหรอ
ใช่คาดไหมไม่รู้แต่รู้ว่าผิดคาด
โค้กมันมีอย่างหนึ่งอ่ะที่ยังไม่มีใครกินเลย
ให้เอเลือกไหมหรือให้ใครเลือก
อ๋อมะนาวก็ได้พี่
เอ้ย
เอ้ ย
เอาง่ายๆไว้ก่อน
ของไอซ์เหรออ่ะของพี่นิลาเอาเร็วพี่นิลามา
อ่ะพี่ลาป่ะ
ของไอซ์ยากมากแน่เลยเนี่ย
อืม
เปรี้ยว
นี่ยากมากอยู่นี่
พอใบให้กันหนูไม่ต้องหามแล้ว
โอ้ย
มีล้อด้วย
ขอตอบรถ
อืม อ้ารถ
นิลาตอบแล้วนิลาตอบแล้ว
ไม่รู้จะช่วยลูกตัวยังไง ตอบว่าอะไร
ก็รถพ่อกับแม่ก็มี
มันเป็นของเล่นนะ
ไม่รถของเล่น
แต่มันเป็นของเล่น
เออโอเคให้ให้นิลากินเถอะ
คืออะไรอ่ะคุณ คุณพ่อ
อันนี้ลากินอยากกินอะไรอยากกินอะไร
มะนาวไหม
กูด
เอาไหมอ่ะเอาดิ
โอ้ยมีมีสองอย่างในใจอ่ะ
ตอบไปเลย
ให้ตอบปะ
อ่ะ
แล้วแต่
ตอบเลยตอบเลยแล้วแต่เลย
แล้วแต่ให้ตอบแล้วแต่แล้วดิ
กระต่าย ไม่ใช่ เอา
เออใช่
เอาได้เกียรติดีกัน
ไม่ใช่
กินกินกิน
ดีใจมาก
อ่า
อะไรสีน้ำตาลวะหรือจะเป็นเม่นวะ
ไม่ความคิด
เอ๊ะมันต้อมอย่างนี้แบบแบบ
เห็นให้เอยัง
อย่างนี้เหรอ
ไอ้เหี้ย
เอ๊ะเอ๊ะไม่เหรอ
อ้าวบ้าต่อให้ถูกเลย
เสียม
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
อ่า
หรือจะพูดอ่ะ
คุณต้องเคลียร์เสียง
ไม่ใช่เสียมเหรอ
เดี๋ยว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 
ของคุณก่อน
ก็ได้
อันนี้มันมาขี้นกไง
สบายแต่มัน
ขี้นกอะไร
ใบไง
ย่อย่อย่ออ่ะ
สเก็ตบอร์ด
หยิบมาดูหยิบมาดู
อย่าไปดูอย่าไปดูดิถูกป่ะโอ้โห
เอาไปเอาไปเลย
อ่ะ
ไปนะเอาไปชนะแล้วเอาไป
ชนะแล้วไปอยู่กับนักคุณเลย
วุ่นวายจิเป้
อยากเล่นด้วยตลอด
อ่ะต่อไปเป็นตามเม่นละอ่ะ เม่นกับอะไรนะพี่ต่อไหม
เสียม
เม่นกับเสียมอ่ะอ่ะมาแม่มา
ขอสั้นคอยาว
ยาวเปล่าวะ
ไม่ยาวไม่สั้น
พอ
หุยมันยากไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
พอปกติ
คอทำอย่างนี้ได้ด้วย
เฮ้ย
แล้ว
จะต้องไปแพ้ในเกมนี้หรอ
แต่ถามแล้วว่าชาวสวนใช้ใช่ไหมจะเพิ่งถามไปแล้วนะ
ทวนทวน
สองคน
เสียมก็ไม่ใช่จอบก็ไม่ใช่เขาใช้ไว้ทำอะไรไว้ขุดหรือไว้พรวน
โคนหน้าดิน
เอ๊ะเอ๊ะโอ้ยเอ๊ะบอกหมดแล้ว
มันชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหรอ
ไม่มันรู้แล้วแต่มันไม่รู้ชื่อ
มันมันรู้แต่ไม่รู้ว่าชื่อถูกคืออะไร
คุณแม่นทายต่อ
สีน้ำตาลใช่ไหม
เออตอบเลยไหม
ตอบ
อืม
ตอบว่า
ลิง
อ่ะอ่ะเลือกเลยเลือกเลยเลือกเลยเอาไหนเลือกก่อน
เชิญครับ เชิญครับ เชิญครับ
เลือกก่อนเลย
เอาเร็วๆกินอันนี้อ่ะอันนี้กินยังอันนี้กินแล้ว
ไม่เอามาละไม่เอามาละเอามาละมาละมาละ
มาละแล้วมาละ
ถูกจริงวะ อะไรวะ
เออ
ลีลาบอกอยู่เนี่ย
ทุกขอดู
ไอ้โค้กแพ้เหรอ
เขาเปิดดูได้ไหม
ได้ได้เขาเปิดดูเลย
มันคืออะไร
มันเรียกว่าอะไรอ่ะเห็นลูกแล้วมึงรู้ยังมันคืออะไร
เนี่ยรู้หรือยังมันแล้วมันคือแปลว่าอะไรมันเรียกว่าอะไรกัน
ก็พูดไปอยู่ว่าพลั่ว
ไม่ได้พูด
แต่มึงไม่บอกว่ามึงตอบอ่ะ
ไม่ได้พูด
นั่งมาครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยครึ่งชั่วโมงเนี่ยจับเวลาดูสี่สิบกว่านาทีกับพลั่วเนี่ย
กับ
ศึกนี้นะเป็นศึกล้างตาสำหรับพี่น้องใครแพ้หรือใครตอบผิดพลาดในแต่ละครั้งก็โดนดีดมายม
มะกอก
ตอบเลยใช่ปะ
เฮ้ย
สัตว์ถึงผลไม้เอาไปก่อนเลย
เอาเหรอ
เออ
สัตว์ดุร้ายไหม
ไม่ดุ
อย่าเอาดีๆดีๆถ้ามันแดกหัวมึงได้ทำไมโค้ก
เอาดีๆไม่ดุเลย
ของไอ้นี่มีเปลือกไหม
เริ่มรู้ละ
มีสิ ผลไม้มันมีเปลือกหมดไม่ใช่เหรอ
จริงวะ
ตัวเล็กหรือตัวใหญ่
เอ๊ะรู้ หลายรูปแบบอะของมึงอะ
ไม่ไม่เลี้ยงลูกด้วยนม
บะเอฟ
โอ้โห
เอาคิดคิดคิด
ไอ้เอ๊ะหลับปะเนี่ย
กินเนื้อสัตว์หรือกินพืช
สองอย่างได้ได้ได้หมด
ได้หมดได้หมดได้หมด
มีกินพืชด้วยเหรอวันนี้
ได้พี่ได้หมด
ก็แบบแบบเวลาเหลือๆอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบเล็มๆนะเล็มๆไอ้มีขนป่ะ
หิวหิวนี่ มันกินได้ไม่มี
ไม่มีขน
จมูกยาวอ่ะ <laughs> จะบอกเอฟแค่จมูกยาวอ่ะ
จมูกสั้น
ตัวบอกเอฟ ไม่ตัวตัวบอกเอฟวะยังมีช้างอย่างเดียวแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวมึงก็รู้ถ้ามึงเจอเนี่ยสัตว์เนี่ยที่กูอยู่ตรงหน้าเนี่ยมึงจะวิ่งหนีหรือมึงจะสู้
กูจะแววแวว
ไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละ กูว่ามันกูว่ามันต้องตรงข้ามแล้วต้องดุแน่
ค่อยๆคิดนะไอ้คงมันปั่นมึงอยู่
นี่กลัวว่ะกลัวกูชนะ ค่อยคิดนะ
ของไอ้นี่สีเขียวหรือว่าสีเหลือง
สองสี่ครับ
ตัวใหญ่เหรอเอา
เอ้
ยาย
ยโอ้โห
ช้างแมมมอสอ่ะ
ผิดไอ้สัตว์มา
เออ
โอ้โห ไม่กล้าตอบอ่ะ เฮ้ยผิดผิด
อยู่ดื้อๆไม่ได้ผิด กี่ขา
สี่ขา
อืมของไอซ์เหลืองก็ได้แดงก็ได้กรุงเทพเนี่ยกินกันไหม
กิน
โอ้ทั่วโลกเลยดิประเทศเรามีป่ะไอสัตว์
โลก มีมีมีประเทศเรามีประเทศเรามี
มีมีมี
พกเหมือนพ่อเลยอะ
อะไรวะ
เร็วเร็ว
สวนสัตว์ทุกที่มีสัตว์อันนี้อยู่ด้วยใช่ไหม
มีอีมีทั่วโลกแหละ
ขนาดของเขายังมีอยู่ที่บ้านเราของมึงก็มี
นะอันนี้ประเทศเราก็มี
เอาไปเอาไป
ขอตอบไปได้ป่ะ
ได้ดิ
โอ้โหเป็นเรื่องแล้ว
ได้ดิ
แตงโม ถูกป่ะ
คอยาวหรือคอสั้น
ยาวโยยาว
ว้าวยีราฟ
มาให้มาบอกเลย
โอ้ย
มีลายไหมแบบลายคาดๆอะไรเงี้ย
มี
ขาซานปะวะ
ตาโห
ช่วงหลังมันเป็นอย่างนี้ป่ะถ้าบอกว่าอูฐอะถูกก็
มึงตอบเลยมึงอ่ะเออ
ตอบหรือไม่ตอบล่ะ
อูฐอะ
อ่ะมา
เอามาวางมือเลยโค้ช
มึงก็ขยันตอบกูว่าเจ็บนิ้วไปหมดแล้วโค้ช
เอ
กูเหลือตัวเดียวแล้วมา
อ่ะ
รอบนี้กูตอบเลยสีเหลืองหรือสีเขียว
เหลืองมากกว่า
กูตอบ
ตอบว่า
เสือ
เสือบ้านมึงมีเหลืองด้วยเหรอกูถามจริงอ๋อเสือโคร่งตัวสีเหลืองถ้าแต่ในรูปมันสีส้มอะ
เอ อ
เอออย่าเพิ่ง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 เล่นต่อไอ้พวกอย่าเพิ่งตอบดีกว่ามันจะหายถูกจะว่าอุ้ยอุ้ยดูมือก่อนดิ
ไอ้โค้ชต้องเล่นต่อจนกว่าจะถูก
ดูมือก่อนดิ แด
ไอ้เหี้ยมือแดง
ง
ถ้ากูทำท่าไปมึงรู้เลยเนี่ย
อ๋อถ้ากูตอบไดโนเสาร์อะ
กลัวกะจะกลัว กลัวกะจะใบ้มึงท่าดีนะโค้ช
ไอ้ทำไมกูไม่นึกถึงจิงโจ้พี่แบงค์อะ
ที่ไทยก็มีไงสวนสยาม
ยากดิ หนองนงนุชก็มี
เออ
สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปง่ายๆค่ะปั่นๆถ้าเกิดใครชอบถูกใจก็แชร์ไปดูเล่นกันด้วยนะคะ
อ่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
สปอนเซอร์เข้าเยอะๆนะครับ
ครับผมเยอะๆนะครับ
เออขอบคุณฮะ
สำหรับคลิปนี้นะคะพวกเรา
ขอลาไป
ทั้งหมดขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดี
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย
ครับ
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา สาม คน กดติดตามช่อง iBank Diary ด้วย ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลง มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับ ฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย